วันนั้นพาไป
สวัสดีค่ะ ช่องกกอกสเตชันค่ะ
วันนั้นว่าพาผมไปไหนไปขนส่งเหรอ
เรามาดูวิถีชีวิตของหมอหนุ่มกันค่ะ
ที่ว่าเขาเอารถมาให้แล้ว
ที่ว่าพาไปที่ขนส่งแล้วไปทำทะเบียนเปลี่ยนทะเบียนเปลี่ยนอะไร
ตรงนี้ไม่รู้ทำพิธีหรือยังนะคะว่าจะทำพิธี ต้อนรับรถนะคะ
เอาแต่ที่ไหนได้ไปขนส่งบขส
มันคนละคัน
นะ
คนให้มาสองคนสองคัน
ตรงนี้คือที่นอนของหมอหนุ่มนะคะปันที่นอนประจำ ก็จะเป็นเต็นท์นะคะ
อันนั้นคันนั้นที่ว่านัดกันที่ไปบขสเนี่ยคันที่คันหนึ่งเหรอ
นอนประจำก็จะเป็นเต็นท์พี่นิกทำอะไรครับ
ผมก็เลยบอกคันเนี้ยเขาบอกมันเก่า
เอาแล้วแล้วคันนั้นก็บอก
เบียเหมือนกัน เบียใหม่แล้ว
รถคุณศิริเพนบอกว่ารถคันนี้ หมอหนุ่มท่านได้แต่ใดมา มี เอฟ ซี ใจดี ได้รางวัลหกเก้านะคะ ถูกรางวัลหกเก้ามอบให้ค่ะ
เขาบอกว่ารถ
นี่นี่คือที่นอนของหมอหนุ่มแต่ปกตินะคะเป็นเต็นท์
หมดแล้วรถใช้ไม่ได้
คลุมหลายๆชั้นนะคะ
แล้วผมก็เลยว่าเอางี้กัน
เพื่อไม่ให้ ตากฝนเนาะถ้าฝนตกหมอหนุ่มก็นอนในที่นี่แหละค่ะน่าสงสารมากเลยนะคะ
แล้วก็เอาไว้
นอนในฝนเลย
รถบ้านแล้วจะเอาเบาะออก
นะคะนอนตากฝนเลยนะคะหมอหนุ่มชอบแบบนี้นะคะ
มันขับลงได้มันก็วิ่งได้อ้าว ที่ขับได้
ตอนนี้ก็ได้รถมา
แต่เขาบอกว่าเสียหมดแล้ว
บอกอยู่ว่าเสียไปแล้ว
ท่าน เอฟ ซี บอกว่า จะให้หมอหนุ่มนอนในรถ
ได้
เราก็มาลุ้นกันนะคะว่า
จริงๆเขาเอามาให้เพื่อจะไว้ให้นอนหมายถึงว่ารื้อออกให้หมดเลยพวกเบาะเบิดอะไรทุกอย่างแล้วเอาที่นอน
หมอหนุ่มจะนอนยังไง
ปูเพราะว่ามันมีหลังคามันจะได้ฝนตกแล้วไม่เปียก
อืม
เพราะว่าผมดื้อผมไม่ยอมนอนที่อื่นไง
นี่ถอดชุดสวดมนต์แล้ว
อืม
เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วบังเอิญที่ผมขับวันนี้หม้อน้ำมันแห้งเขาเขาไม่ได้เติมเขาไม่รู้ว่าเราจะขับ
อืม
พอใส่หม้อน้ำปุ๊บมันก็ขับได้แล้ว
เติมน้ำก็ขับได้เลยครับเติมน้ำมันก็ขับได้แล้ว
เออก็ผมเจอตาบอกเครื่องมันไม่ได้พังไม่ได้เป็นไรใส่น้ำก็วิ่งได้แล้ว
แอร์แอร์ยังเย็นอยู่นะ
เย็นเย็นอยู่ทั้งหมดแหละแต่ว่าไอ้เจ้าของเขาบอกมันใช้ไม่ได้หมดแล้ว
อืม
ถ้าอยากติดแก๊สอ่ะก็เสียบปลั๊กให้ให้ที่ร้านที่เขาทำแอร์ไอ้ทำอะไรนะไอ้แอร์แก๊สอ่ะให้เขาเสียบปลั๊กให้หน่อย
อืม
มันจะใช้ได้เพราะว่าในเล่มอ่ะเขาลงติดแก๊สให้หมดเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วไอ้คันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าอยากขี่นะทำได้
อืม
แต่ว่าที่ผมเอามาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มาแบบว่าขับไปนู่นไปนี่มันมันเสียหมดแล้วแต่ไอ้คำว่าเสียผม <laughs> ผมว่ามันไม่เห็นมันเสียเลย
คำว่าเสียหมอหนุ่มนึกว่าจอดนอนอย่างเดียวใช่ไหม
คือจอดนอนอย่างเงี้ยคือว่ามันเป็นสนิมหรือว่าเบาะคาหรือว่าผมจะรื้อทิ้งออกให้หมดเลย
โอ้โหล้อแม็กอย่างเดียวเลยนะหมอหนุ่ม
แต่ปรากฏว่ามันขับได้ คือความเข้าใจของผมก็คิดว่ารถน่ะมันมันต้องเป็นสนิมเขอะขระเลยใช่ไหมแล้วเปิดมาคือมันมันมันต้องแบบใช้อะไรไม่ได้เลยอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
วิทยุนู่นพังอะไรเบาะพังหมด ผมจะดัดแปลงคือเป็นบ้านไงแล้วเขาลงมารถสไลด์เขาขับลงมา อ้าวทำไมถอยหลังได้ติดเครื่องได้อะ
อืม
แล้วก็ขับไปนู่น
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมคนมาส่ง
เขาก็ไม่รู้เขาบอกเฮ้ยรถยังดีอยู่เนี่ย
อืม อืม
บอกใช้ได้เนี่ย ถ้าอยากไปทำกระจกก็ให้เขาไปเสียบปลั๊กหน่อยเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาคงจะดึงเทคโนโลยีออกหมดไงพวกปลั๊กเปิดปลั๊กไฟอ่ะ
อืม
เพื่อเวลามันเกิดอุบัติเหตุในบ้านใช่ไหม
ปะเราไปดูที่นอนหมอหนุ่มกันปะ
เอาเลยครับไหน
มาหนึ่งว่าถ้าจะนอนตรงไหนนอนยังไงลองนอนลองทำท่านอนให้ดูหน่อยพี่นอนไม่หลับพี่ก็อยากดูว่าหมอหนุ่มจะนอนยังไงเพราะว่าพี่เห็น
นอนเนี่ยครับ ผมก็นอนข้างหลังได้เนี่ยแหละ
พี่เห็นนอนตากฝนตากแดดมานานแล้ว
ก็นอนได้นะ
โอ้โหจะหันหัวไปทางไหน
ได้หมดแล้วครับเคยนอนอยู่เล่นอยู่ตรงนี้นอนได้หมด
เหรอ โอ้โหเปิดแอร์ไหมหรือว่าไม่เปิด
ก็เปิดก็ได้นั่นแล้วแต่เราใช่
แล้วแต่ อืม
แต่ว่ามันก็ยังดีว่าเวลานั่นรั่วก็วิ่งเข้ารถ
เวลาเวลาเต็นท์เต็นท์รั่วเหรอ
แล้วฝนแรงๆก็วิ่งเข้ารถ แล้วเอาของไว้ในรถ
เออก็จะปลอดภัยเนาะ
ใช่
เอาไว้ท้ายรถก็ได้เนาะ
เรื่องของเรื่องอ่ะเขาให้รถมาเพราะว่าไอ้ของที่เราเยอะๆเอาไว้ในรถมันจะได้ไม่เปียก
อืม
ไอ้หมอหนุ่มล้อแม็กกับยางนี่ยังใหม่ๆอยู่เลย
คือ อ่าใช่
เขาเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่
เขาเขาเห็น เอฟ ซี เพื่อนมองเห็นว่าหมอหนุ่ม
อ่า
นอนตากฝนเนาะ
ใช่เขาก็เลยเอารถมาเป็นหลังคาให้
พี่ เวลาฝนตกพี่ก็เป็นห่วงนะ
ใช่
เป็นห่วง
แต่เขาบอกมันมันเสียหมดแล้วแต่คำว่าเสียเสียเขาเสียแบบไหน
เวลาฝนตกแรงๆอ่ะแรงๆลมๆอ่ะพี่เป็นห่วงว่าหมอหนุ่มจะเป็นอยู่ยังไงนอนยังไง
ไอ้คำว่าเสียของเขาเราเราเข้าใจว่ามันก็ไม่ได้เสียอะไรใช่ไหม
อืม อืม กลางค่ำกลางคืนนอนอยู่ยังไง
อืม เราก็เลยงงไอ้เขารถเขามันไม่ได้เสียอะไรมันก็วิ่งได้ได้แต่ว่า
โอ้โหเปรี้ยวกล้ามาเลยเหรอลูก เปรี้ยวกล้ามาอยู่เหรอ
มันก็พูดยากเนาะ
บี เอ็ม สามหนึ่ง
ค่ะ
แปด ไอ
อันนี้นะคะวันนี้จะนอนเป็นคืนแรกเลยนะคะหมอหนุ่ม
เดี๋ยวต้อง
เอาหมอนกับผ้าห่มมาเลยใช่ไหม
ก็นอนปกติได้นะมันไม่ต้องไม่หนาวอะไรก็ไม่ต้องผมอะไรหมอนอันเดียวจบเลย
อืม
เดี๋ยวก็ต้องเอาสัมภาระไว้ในรถเยอะๆเลยนะ
แล้วพิธีรับรถเราที่
ก็เดี๋ยวต้องออกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องถอยรถเข้าในนี้
ว่าเนี่ย ทำยัง คราวนี้เอาทำแล้วใช่ไหม
นี่ทำเสาไว้เพื่อป้องกันเอ่อเหมือนถอยซองเข้ารถไง
อืม
ถอยถอยตูดเข้าอย่างเนี้ย
อืม
ที่ทำเสาไว้คือกันเอาไว้
อ๋อ
ให้รู้ว่าเหมือนเหมือนบ้านน่ะ
เหมือนบ้านรถ
อ่าถอยหลังเข้านี่เดี๋ยวก็ตรงนี้เอาออกหมดแหละ
เหมือนโรงจอดรถ ให้เป็นโรงจอดรถใช่ไหม
ลงจอดรถประมาณนั้นแหละอันนี้คือ
พิธีพี่เธออะไรทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ก็เนี่ยบวงสรวงคือต้อนรับรถใหม่เนี่ยแหละของผมนะ
ต้อนรับรถใหม่เรียบร้อยแล้วตัวเอารอเอาออกอย่างเดียว
คนเขาจะทำไม่เหมือนผมแต่คนอื่นเขาดูเขาเอ้ย
อืม
นะแต่ว่าผมทำพิธีของผมแบบนี้
นึกว่าปูเสื่อไว้ให้วีออสไปนอนเป็นเพื่อน
พอไม่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมว่าออกแล้วเดี๋ยวผมจะตัดตัดเชือกออกแล้วก็ผมจะถอยรถเข้าแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงเที่ยงคืนผมต้องรอเที่ยงคืนก่อน
อืม ค่ะ เราเที่ยงคืน
ใช่เดี๋ยวจะตัดเชือกออกแล้วก็ถอยหลังเข้า
อืม อืม
ที่ผมทำไว้ผมไม่บอกใคร
ค่ะ
ก็บางคนก็คอมเมนต์ ไปต่างๆนานาเนาะ
อืม
เราก็แล้วแต่
นานาจิตตัง
ผมก็บอกแล้วว่าผมไว้บวงสรวง
ไข่ดิบหรือไข่สุก
ใคร ใครใครดิบไปแล้วเดี๋ยวก็กินไม่ได้แล้วเพราะว่าบวงสรวงแล้วมันจะข้างในกินอะไรไม่ได้เลย
อืม อืม
เดี๋ยวผมก็จะตัดเชือกตรงนี้จากนี้แล้วก็ถอยรถเข้ามา
อืมอืม
บางคนว่าหมอหนุ่มทำอะไรก็มันแล้วแต่คนจะทำไม่เหมือนกันนะ
อือฮึ แล้วแต่เราเนาะ
ใช่ใช่มันจะไม่เหมือนกันคนเรา
ถมที่นี่จ้างรถมาถมเหรอ
ก็แทรกเตอร์จ้างรถแทรกเตอร์ด้วยคนที่ด้วย
มาเกต แล้ว จ้างแทรกเตอร์ทำให้เหรอ
ใช่ก็จะรถมาก็ว่านไปเนาะ
ดันให้
ใครโลกโซเชียลเขาว่าไงก็แล้วแต่เขา
อืม
เพราะเหลือว่าเราเสร็จพิธีของเราแล้ว
แล้วแต่โลกโซเชียล โอ้ คุณไทยบ้านนอกเด้อยังรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะทางโน้นนะคะ เราก็เป็นห่วงหมอหนุ่มมาตลอดนั่นแหละเวลาฝนตก เวลาแดดออกอย่างเงี้ยก็ตากแดด
เรื่องเรื่องมันไม่ได้เติมน้ำมา
อืม
รถยุโรปเนี่ยเป็น
คราวนี้ก็สบายใจแล้วพี่ๆพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะคะ
มันมีน้ำไหลไหม
กระโปรงรถก็สามารถเก็บของได้เนาะหน้ารถก็เก็บของได้ หลังรถก็นอนได้นะคะ
เดี๋ยวรู้ว่าน้ำลดไม่ลด เพราะว่าเขาบอกมันใช้ไม่ได้
รถก็สามารถขับไปได้
แต่เราดันไปวิ่งเห็นไหม
ขับได้ดีปกติใช่ไหมวันนี้
มันก็วิ่งไปต่องไว้กลับมาได้แต่ว่าน้ำเราลืมเติม
ไปเต่างอย
มันจอดทิ้งไว้ตั้งนานแสนนานแล้ว
ลืมดู
เราไม่ได้ดูเองแต่เขาบอกแล้วมันมันใช้อะไรไม่ได้เลย
อืม อืม
เราผิดพลาดเองใช่ไหม
จ้ะ
เขาก็บอกแล้วเขาไม่คิดว่าเราจะขับ
อืม
แต่เราดันลดลงปุ๊บเราไปเลย
อืม
<laughs> ไม่ได้เช็ค
คนที่มาส่งไม่คิดว่าเราจะขับ
ใช่ประมาณประมาณนั้นเขาคิดว่าเราจะถอยหลังก็เข้านี่เลย
อืม
แล้วเจ้าของรถเขาไม่ได้ดูอยู่แล้วเป็นตั้งหลายปีเนาะ
เออ อืม
ก็ไลฟ์นี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ
โอ้ดีมากเลยแล้วก็ สบายใจนะคะ
อืม
ตกลงพรุ่งนี้เช้าเราจะมา
อืม
สอบถามความรู้สึกของหมอหนุ่มอีกทีหนึ่ง
รู้งี้เอารถป้ายแดงก็ดีแล้วได้ไม่ต้องคิดอะไรมากมายแต่ว่าเราไม่อยากเอา
รถป้ายแดงหมอหนุ่มก็จะคุมผ้าไว้ไม่ให้โดน
ก็นั่นแหละมาผมไม่อยากใช้มันสามล้านกว่าสามล้านเจ็ดมั้ง
ไม่ขับ อืม อืม
เขาซื้อให้
ป้ายแดงสามล้านกว่า
แต่ว่าเราไม่เอาเพราะว่าผมเป็นคนแบบนี้เขาซื้อให้ป้ายแดงผมไม่เอา
อืม อืมเอาอย่างนี้แหละ
เขาก็เลยให้ ให้ลูกให้หลานเขามั้งเพราะว่าผมไม่ผมไม่รับ
ค่ะ อืม โอ้สามล้านกว่า
ผมเป็นคนที่ไม่รับอะ
ถ้าเป็นรุ่นนี้ป้ายแดงสามล้านกว่านะ
ทีแรกเข้าใจคิดว่ามันรถมันใช้ไม่ได้คือมันเป็นเป็นซากรถเลยประมาณนี้คิดว่าเออเขาจอดเกะกะไว้ก็เอามาให้ผมก็เอา
อืม ยูทูบเบอร์เราหลายๆคนก็ใช้ชีวิตอยู่ในรถอยู่นะ
ใช่
หลายคนใช้ชีวิตอยู่ในรถเช่นพี่สมรพี่จันหอมอย่างเงี้ยเขาจะติดรถ
อืม
เขาจะนอนอยู่ในรถเลย
ก็เห็นผมเห็น ยายพี่จันหอมนอนได้ยายสมอนนอนได้ผมว่าเอาผมว่าเอาเอามานอนเล่นมั่งใช่ไหม
ค่ะ อ่า อ่า อ่าใช่ นะคะทุกวันนี้เขาก็นอนอยู่ในรถโอ้โหคุณชายเปรี้ยวของแม่เฮ้ยพี่นิกมาหมอหนุ่มหมอหนุ่มจับพี่นิกให้หน่อยหมอหนุ่ม
ใช่ ทำไม
พี่นิกมา
ของยาย
พี่นิกไปลูกไปพี่นิกไปลูกไปนิกกลับบ้านไป
อืม
ค้อนนะมันกินได้เลย
นิกกลับบ้านไปลูกไปนิกไป
หาค้อนใส่อยู่เลย
อ๋อเหรอ
ไปนิกไปเร็ว
นี่
นอนก่อน
นิกเข้าบ้านไปลูกไป
มันรังแกเด็ก
โอ้
อืม
มันรังแกบอกอันนี้เนาะ
อืมครับขอบคุณครับคุณพ่อฟื้นครับหนุนที่นอนหมอหนุ่มนะครับเตรียมตัวแล้วครับ อย่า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 มากัด อย่ามากัดแม่อย่ามากัดแม่ แม่มาเรียรู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ อืม พี่นิกจะไปแล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไลน์นี้นะคะ เรามาส่งหมอหนุ่มเข้านอนค่ะ แต่คงไม่ได้ส่งเข้านอนหรอกเพราะว่าหมอหนุ่มจะ หลังเที่ยงคืนนะคะ ถึงจะนอนถึงจะ ทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เราคงจะกลับบ้านก่อน พรุ่งนี้ก็มาถามความรู้สึกใหม่ของหมอหนุ่มเนาะ สำหรับคลิปนี้จะลงก่อนนะคะ ส่วนไลค์ยังอยู่นะคะ กดไลค์ให้แน่กดแชร์นะกดติดตามพร้อมด้วยค่ะเด้อ